สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สวัสดีพี่มานีด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการมุมสบายสไตล์เรา podcast วันนี้เห็นว่าเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับผีใช่ไหมครับพี่มานี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน และสวัสดีน้องมานะด้วยจ้า ใช่แล้วน้องมานะ วันนี้พี่มานีจะพาทุกคนไปเปิดโลกการล่าท้าผี กับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Spirit Box นั่นเอง รับรองว่าวันนี้ต้องสนุกตื่นเต้นขนลุกซู่แน่นอน ว่าแต่น้องมานะพร้อมหรือยังจะเนี่ย
แล้วไอ้ spirit box ที่ว่ามันคืออะไรครับพี่มานี ถ้าแปลเป็นไทยก็เรียกว่ากล่องผี หรือว่าจะเป็นกล่องที่ขังผีไว้ข้างใน
โอ้โห น้องมนะนี่จินตนาการล้ำเลิศมาก แต่ไม่ใช่กล่องขังผีนะจ๊ะ Spirit Box หรือ Ghost Box เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่เขาเชื่อกันว่าใช้สื่อสารกับวิญญาณ หรือพลังงานเหนือธรรมชาติได้นะน้อง ว่าแต่น้องมนะอยากรู้ไหมว่ามันทำงานยังไง พี่มานีจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย
น่าสนใจมากครับ อุปกรณ์สื่อสารกับวิญญาณ แล้วมันทำงานยังไงครับ
Spirit Box เนี่ยนะ หลักการทำงานของมันก็คือ มันจะสแกนคลื่นวิทยุ AM และ FM แบบเร็วมาก ๆ เลยน้อง ทำให้เกิดเสียงซ่าๆ หรือที่เรียกว่า white noise แทรกออกมา ทีนี้นักล่าท้าผีเขาเชื่อกันว่า วิญญาณเนี่ยสามารถใช้เสียงซ่าๆ เหล่านี้ หรือแทรกแซงสัญญาณวิทยุ เพื่อส่งข้อความออกมาได้ อุปกรณ์บางรุ่นก็อาจจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีก เช่น บันทึกเสียงได้ ปรับความเร็วในการสแกน หรือมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้วยนะ น้องมนะพอจะเห็นภาพ Spirit Box ขึ้นมาบ้างหรือยังจ๊ะ
เข้าใจแล้วครับ มันก็คืออุปกรณ์ที่ใช้จับเสียงของผีนั่นเอง
ใช่แล้ว น้องมนะเข้าใจถูกต้องเลย แต่พี่มณีต้องบอกก่อนนะว่า เรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่เนอะ ยังไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมารองรับ ว่าแต่น้องมนะอยากรู้ไหมว่า เวลาเราไปล่าท้าผี แล้วใช้ Spirit Box เนี่ยเขาถือว่าอะไรคือหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้บ้าง
นั่นสิครับ มันมีหลักฐานอะไรที่น่าเชื่อถือได้บ้างครับ
ในการล่าท้าผีเนี่ย การตอบสนองจาก Spirit Box ที่นับเป็นหลักฐานได้ก็คือ เสียงที่เราได้ยินอย่างชัดเจน อาจจะเป็นคำพูดหรือวลีที่มันเกี่ยวข้องกับคำถามที่เราถามไป แล้วก็อุปกรณ์บางรุ่นมันจะมีสัญญาณภาพขึ้นมาด้วย เช่น ไฟสว่างขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงบนหน้าจอ พวกนี้ก็นับเป็นหลักฐานได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าน้องมะนาวไปเจออุปกรณ์ที่มันแค่ตรวจจับว่าไมโครโฟนทำงานอยู่ อันนี้ยังไม่นับว่าเป็นการตอบสนองจากวิญญาณนะจ๊ะ ต้องระวังด้วย
หลักฐานพวกนี้น่าเชื่อถือจริงเหรอครับ อยากรู้แล้วสิว่ามีใครใช้อุปกรณ์นี้แล้วเจอผีจริง ๆ บ้าง
โอ้โห น้องมนะ เริ่มสงสัยใคร่รู้แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย เรื่องความน่าเชื่อถือของหลักฐานจาก Spirit Box เนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตลอดเลยนะ คือมีหลายคนที่อ้างว่าเคยได้ยินเสียง ได้รับข้อความที่ชัดเจนจากวิญญาณผ่าน Spirit Box จริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ หรือผู้ที่อยู่ในแวดวงวิชาการ เขาก็มีคำอธิบายอื่น ๆ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Spirit Box เหมือนกัน ว่าแต่น้องมนะอยากฟังเรื่องเล่าจากคนที่เขาอ้างว่าเคยเจอผีจริง ๆ หรืออยากฟังมุมมองทางวิทยาศาสตร์ก่อนดีจ๊ะ
ขอฝั่งคนที่เขาอ้างว่าเคยเจอผีจริง ๆ ก่อนดีกว่าครับ
ได้เลยจ้าน้องมนะ เรื่องเล่าจากคนที่อ้างว่าเคยเจอผีผ่าน Spirit Box เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งก็มีความแตกต่างกันไป บางคนก็บอกว่าตอนที่ใช้ Spirit Box ในสถานที่ที่เขาเชื่อว่ามีผีสิง เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง หรือได้ยินคำตอบที่ตรงกับคำถามที่เขาถามไป บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่พี่มานีต้องย้ำอีกครั้งนะว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าสนุกๆ ก็พอได้อยู่จ้า
แล้วทางมุมมองทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เขาว่าไงบ้าง
นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาจะอธิบายว่าเสียงหรือคำที่เราได้ยินจาก Spirit Box เนี่ยอาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Electronic Voice Phenomenon หรือ EVP ก็คือการที่เราได้ยินเสียงหรือคำพูดจากเสียงรบกวน หรือคลื่นวิทยุที่เข้ามา ซึ่งสมองของเราเนี่ยมันจะตีความเสียงเหล่านั้นให้มีความหมายเอง นอกจากนี้ตัว Spirit Box เองมันก็คือวิทยุที่สแกนคลื่นอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็อาจจะรับเสียงจากสถานีวิทยุ เพลง หรือบทสนทนาที่ออกมาอยู่ได้ ส่วนเรื่องอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป หรือที่เราเรียกว่า cold spot เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันอาจจะมีคำอธิบายทางสิ่งแวดล้อม เช่น กระแสลม หรือการระบายอากาศที่ไม่ดีก็ได้นะน้องมนะ
ฝั่งที่เขาเชื่อ พอมีนักวิทยาศาสตร์ออกมาอธิบาย เขาว่าไงบ้างครับ
โอ้โห คำถามนี้น่าสนใจมาก คืออย่างนี้ คนที่เขาเชื่อในเรื่อง Spirit Box และการสื่อสารกับวิญญาณเนี่ย เขาก็อาจจะมีข้อโต้แย้ง หรือมุมมองที่ต่างจากนักวิทยาศาสตร์นะ บางคนเขาอาจจะบอกว่าปรากฏการณ์ EVP มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์อย่างเดียว หรือบางคนเขาก็อาจจะบอกว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เปิดใจ หรือไม่ได้พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาเจอมาจริง แต่พี่มานีว่าเรื่องนี้มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ ว่าเราจะเลือกเชื่อแบบไหน หรือจะเปิดใจรับฟังทุกๆความเป็นไปได้
ว่าแต่ว่าพี่มานีเชื่อเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับ
พี่มานีก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดเหมือนกัน พี่มานีมองว่าวิทยาศาสตร์กับความเชื่อ มันก็เหมือนเหรียญสองด้าน ที่มันก็มีเหตุผลและคุณค่าในตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเลือกเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งได้ แค่เราเปิดใจรับฟัง และใช้สติในการพิจารณา พี่มานีว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ แล้วน้องมานะล่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้
ผมคิดว่าถ้าผีมีจริง ในอนาคตวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถพิสูจน์ได้เองครับ พี่มานีว่า Spirit Box ถ้ามองตามหลักการทำงาน มันมีความคลาดเคลื่อนหรือเปล่าครับ
น้องมานะนี่ความคิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยนะ พี่มานีเห็นด้วยเลยว่าถ้าผีมีจริง วันหนึ่งวิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ได้ ส่วนเรื่องความคลาดเคลื่อนของ Spirit Box เนี่ย ถ้ามองตามหลักการทำงาน พี่มานีว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะ อย่างที่บอกไปว่า Spirit Box มันคือวิทยุที่สแกนคลื่นความถี่ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินมันก็อาจจะเป็นแค่เสียงรบกวน เสียงจากสถานีวิทยุ หรือเสียงอะไรก็ตามที่มันแทรกเข้ามา แล้วสมองของเราเนี่ยมันก็อาจจะเติมเต็มเสียงเหล่านั้นให้มีความหมายเอง ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่วิญญาณต้องการจะสื่อสารจริง ๆ ก็ได้นะน้องมานะ
เหมือนที่เรามองก้อนเมฆแล้วจินตนาการว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยน้องมานะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก มันก็คล้ายๆกับเวลาที่เรามองก้อนเมฆแล้วเห็นเป็นรูปต่างๆ นั่นแหละ ปรากฏการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า pareidolia นะ คือการที่สมองเราไปจับรูปแบบหรือสิ่งที่คุ้นเคย จากสิ่งที่ไม่ชัดเจน หรือไม่มีความหมาย อย่างเช่นเราเห็นหน้าคนบนดวงจันทร์ หรือเห็นรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดในเงา แบบนี้ก็เป็น pareidolia เหมือนกัน
สิ่งเดียวกันแต่ละคนก็จะตีความต่างกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยน้องมานะ สิ่งเดียวกันแต่ละคนก็ตีความต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ความเชื่อ และพื้นฐานทางจิตใจของแต่ละคน อย่างเช่น ถ้าเราไปดูงานศิลปะ บางคนอาจจะชอบมาก รู้สึกว่ามันมีความหมาย แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ หรือไม่รู้สึกอะไรเลย เรื่อง Spirit Box ก็เหมือนกัน บางคนอาจจะได้ยินเสียงที่ชัดเจน และตีความว่ามันเป็นข้อความจากวิญญาณ แต่บางคนอาจจะได้ยินแค่เสียงรบกวน หรือไม่รู้สึกอะไรเลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนจริง ๆ นะน้อง
ครับพี่มานี มีเรื่องที่เกี่ยวกับ Spirit Box ที่พี่มานีอยากบอกก่อนจบรายการหรือเปล่าครับ อย่างเรื่องที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กัน
ได้เลยน้องมานะ มีเรื่องหนึ่งที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ Spirit Box ก็คือ แนวคิดเรื่อง Ghost Box เนี่ย มันมีมาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แล้วนะ โดยทอมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ชื่อดัง เขาก็เคยมีความคิดที่จะสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจสอบลักษณะของชีวิต มากกว่าที่ใช้สื่อสารกับคนตายโดยตรง แต่ Spirit Box ในรูปแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบัน มันเริ่มเป็นที่นิยมในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 และต้นศตวรรษที่ 21 จากการศึกษาและเผยแพร่โดยคนที่เชื่อในปรากฏการณ์ EVP อย่างคอนสแตนติน ราวดิฟนั่นเอง พี่มานีว่าเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นว่า ความเชื่อเรื่องการสื่อสารกับวิญญาณ มันมีมานานมาก และก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะน้องมานะ
ครับพี่มานี คนเรามักพยายามสื่อสารกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ เชื่อเรื่อง Spirit Box หรือ Ghost Box หรือเปล่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ต้องทะเลาะกันครับ เพราะยังไงเราก็พิสูจน์เรื่องนี้ไม่ได้ เว้นแต่ว่าเจ้า Spirit Box จะได้รับการพัฒนาให้ได้รับสัญญาณชัดเจนขึ้น จนเราจับใจความได้ชัดนั่นแหละครับ ถึงตอนนั้นเราก็คงรู้เองว่าเสียงที่เราได้ยินจากเครื่องนี้มันคือเสียงอะไรกันแน่ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังรายการ มุมสบายสไตล์เรา podcast หากใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็แสดงได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ช่วยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ โปรดรักษากฎของชุมชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
น้องมานะพูดได้ดีมากเลย พี่มานีขอเสริมอีกนิดนะว่า ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่อง Spirit Box สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเคารพในความเชื่อของผู้อื่น และใช้สติในการพิจารณาข้อมูลต่างๆ อย่างรอบด้านสำหรับวันนี้พี่มานีก็ต้องขอบคุณน้องมานะ และคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมุมสบายสไตล์เรา podcast นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากเรื่องราวของ Spirit Box ในวันนี้ ถ้าใครมีคำถาม หรืออยากให้เราพูดคุยกันเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ